สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้เล่น APB มือใหม่นะครับผมวันนี้ผมบัคคาริวล็อกนะครับผมจะมาทำการ อธิบายสาธยายเรื่องเมืองต่างๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเวลา ท่านเข้ามาใหม่เนี่ยท่านจะค่อนข้างงงเรื่องเมืองเวลาท่านออกไปแล้วเข้ามาเล่นใหม่นะฮะเราจะมาสอนอธิบาย ระบบพื้นฐานนะฮะ <coughs> ต่างๆเลยก็คือก่อนอื่นนะฮะกด ESC ขึ้นมาครับตรงนี้ครับ นี่ครับ ปึ๊บ สองเมืองนี้นะครับ จำไว้นะครับสองเมืองนี้ก็คือเมืองสำหรับ การทำภารกิจแล้วก็การ หาเงินต่างๆนะฮะ ส่วนสองเมืองนี้คือเมือง Fight Club นะครับคือเมืองสำหรับการต่อสู้เอาไว้เวลาตำรวจต่อสู้กับโจรอย่างเงี้ยแล้วก็ พอสู้กันเสร็จก็ได้เงินเอาไว้ฆ่ากันมันๆสนุก ส่วนสองเมืองนี้เนี่ยเอาไว้ทำภารกิจเก็บ quest ปลดล็อก achievement ปลดล็อกไอเทมหาของหาเงิน ส่วนด้านล่างเนี่ย ก็คือเป็นเมืองสำหรับ การแต่งตัวการแต่งเสื้อผ้าการแต่งรถต่างๆนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายแต่ละเมืองในคลิปอื่นนะครับผม ก็สำหรับใครอยากดูส่วนไหนก็ลงไปดูใต้ description ได้เลยครับผมจะทิ้ง เว็บเอาไว้นะฮะว่าให้ว่า อันไหนเป็นอันไหนอะไรยังไงฮะบ๊ายบาย